ราศีเมษหรือลัคนาเมษนะครับก็มีเกณฑ์ชะตาที่จะเป็นพญานาหมื่น <laughs> ยังไงอาจารย์เหมือนโบราณเลยสมัยโบราณก็พยากรณ์อย่างนั้นแหละครับก็ ตั้งแต่วันประมาณวันที่สองตุลาคมนี้นะครับจนถึงประมาณวันที่ยี่สิบสามธันวาคมนะครับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวใหญ่ทางฝ่ายสุภเคราะห์นะครับจะโคจรอยู่ในเรือนที่สี่ของชาวลัคนาเมษหรือราศีเมษนะครับ ตามตำรานั้นว่าได้ประตุมเกณฑ์ดวงหนึ่งจริงๆประตุมเกณฑ์เต็มรูปแบบก็จะมีพระศุกร์พระจันทร์ด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือว่าถือว่าเป็นดาวใหญ่ก็คือพฤหัสมันเป็นดาวใหญ่นั้นมาเรามาพยากรณ์แบบเกณฑ์เกณฑ์จรก็พอได้อยู่ดังนั้นพฤหัสพอโคจรเป็นสีปุ๊บเนี่ยเรียกว่าสมัยก่อนเนี่ยถ้าเป็นประตุมเกณฑ์เนี่ยมันเป็นเกณฑ์ลักษณะของดอกบัวประตุมหมายถึงดอกบัวนะครับดอกบัวนี่จะมีลักษณะของการเกิดมาจากโคลนตมนะครับใต้น้ำนะครับแล้วผุดโผล่พ้นน้ำใช่ไหมพอโผล่พ้นน้ำปุ๊บเนี่ยคนก็จะเด็ดดอกบัวเก็บดอกบัวไปถวายพระนะครับส่วนมากนะถวายพระหรือว่าตั้งไว้บนหิ้งนู่นนั่นนี่มีไหมเก็บดอกบัวไปไปให้แฟนไม่มีถูกไหมเพราะนั้นมันจะเป็นเกณฑ์ลักษณะว่าเทียบกับคนแสดงว่าเอ้ยไม่ว่าเราจะทำงานลักษณะไหนนะครับอยู่ในเกิดมาในชนชั้นใดนะครับก็จะได้รับการเชิดชูนะครับ เขาเรียกว่าได้รับการมีความเจริญรุ่งเรืองทางทางหน้าที่การงานจนสามารถที่จะเป็นเจ้าคนนายคนได้นะครับได้รับการเคารพด้วยคุณงามความดีนะครับเพราะฉะนั้น ชาวราศีเมษเนี่ยก็จะมีเกณฑ์ชะตาเลื่อนตำแหน่งได้ ถ้าท่านมีตำแหน่งใดๆอยู่หรือว่า กำลังเกี่ยวกับเรื่องของการทดสอบ สอบอะไรก็แล้วแต่นะครับเรื่องของตำแหน่งงานหรือหน้าที่การงานนะครับหรือสอบบรรจุราชการมีเกณฑ์อย่างสูงในช่วงเวลาดังกล่าวนะมีมีเกณฑ์สูงที่จะได้รับราชการได้เป็นคุณนาง คุณน้ำคุณนางนะครับแล้วก็ถ้าคนที่ทำงานแบบระบบก็เรียกว่าธุรกิจตัวเองหรือว่าเอกชนใดๆก็แล้วแต่เนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ท่านจะได้งานแล้วก็ถ้าคนที่มีงานอยู่แล้วหรือทำแบบรับมงรับเหมานะครับหรือรับจ็อบงานเนี่ยก็จะได้งานใหญ่เนื่องด้วยพระเสาร์เนี่ยก็พักจร พระเสาร์จรเนี่ยพักนะครับถอยหลัง ไปอยู่ในเรือนลาภะปะทะกับคู่มิตรใหญ่ด้วยนั้นท่านจะได้โชคใหญ่ได้งานใหญ่นะครับบางทีก็อาจจะเป็นงานลักษณะที่เฮ้ยเป็นงานประมูลก็ได้นะหรือเป็นงานในลักษณะที่เฮ้ยมันมาแบบแบบเหลือเชื่อหรือเป็นการรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่ ก็ถือว่าเป็นส่วนเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะของชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษนะครับในเรื่องของงานนะครับแต่ว่า อาจจะเป็นงานยากก็ได้นะงานค่อนข้างยากเพราะพระเสาร์เนี่ยมันเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีเมษโดยตรงพระเสาร์เนี่ยปกติมันก็ยากอยู่แล้ว ทีนี้พอมันพักมันโคจรวิปริตเนี่ยมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันไม่ปกติ มันไม่ปกติไงอาจารย์เช่นอย่างเช่นเราก็ไปแก้งานของคนอื่นแต่เป็นงานใหญ่อย่างเช่นบางคนที่รับเหมาใหญ่ๆก่อสร้างใหญ่ๆก็จะเป็นก่อสร้างโรงงานไปเลย คือมันเป็นอะไรจ็อบที่บิ๊กบิ๊กมันใหญ่มากอ่าแล้วก็มันมีความยากความยากหลายๆด้านในเรื่องของสภาวะสภาวะแวดล้อมนะครับหรือ ถ้าท่านจะทำหรือคนรับเหมานะเน้นเรื่องคนรับเหมาเนี่ยเน้นนิดนึงว่าเรื่องของโครงสร้างเรื่องของเหล็กท่านไปตรวจสอบเรื่องเหล็กให้โอเคเพราะช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยดาวอังคารดาวเหล็กโคจรเป็นมหาจักรและโคจรอ่อนกำลังด้วยในบางครั้งนะครับอยู่ราศีตุลเพราะฉะนั้นในที่สูงหรือโครงเหล็กข้างบนนะครับที่ท่านสร้างเนี่ยพยายามให้มันกระชับนิดนึงหรือบางทีมันจะอาจจะเป็นงานที่ยากอยู่ตรงนั้นเรียกไปเจองานยากแต่ใหญ่นะ งานยากแต่ใหญ่สำเร็จไหมอาจารย์ก็ถือว่าช่วงเวลาดังกล่าวมันสำเร็จได้นะครับแล้วก็ถือว่า ได้จ็อบใหญ่ได้กำไรหรือว่าได้รับผลที่ดีในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับส่วนถ้าท่านที่รับราชการอาจารย์บอกแล้วนะมีกิจตาจะได้เป็นขุนนางขุนนางนี่เป็นอะไรนะพญานาหมื่นได้อัปเกรดขึ้นได้เป็นช่วงเวลาที่ ถือว่ามันสั้นหรือเปล่าอาจารย์ก็ไม่สั้นเท่าไหร่นะจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์พยากรณ์ในคลิปนี้จะใช้พฤหัสอย่างเดียวแต่ว่าเราก็แถมพระเสาร์ไปด้วยเพราะพระเสาร์ก็คือว่ามันเป็นดาวการงานโดยตรงของชาวราศีเมษนะครับแต่พฤหัสจะได้เกณฑ์หรือได้องค์เขาเรียกว่าได้ปฐมเกณฑ์นั่นเองที่ปฐมเกณฑ์ก็คืออาจารย์บอกไปแล้วว่ามันดีอย่างไร มันดีในเรื่องราวของเรื่องของตำแหน่งหรือเรื่องของคนชาวราชนาก็จะได้เป็นขุนนางขุนนางวันก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่งดงามมากๆนะครับของชาวราศีเมษนะครับถ้ามี อะไรสงสัยหรือไม่เข้าใจไงครับก็คอมเมนต์กันได้ด้านล่างนะอย่างเช่นเคยโหราศาสตร์เป็นเรื่องราวของวิชาสถิตินะครับฟังเล่นๆนะครับไม่ต้องคิดมากบ๊ายบาย